หรือว่าร่างแยกออกมาของเทวดา การจุติก็คือการตายนะคะ เทวดาตายจากภพภูมิที่อยู่บนสวรรค์ แล้วก็ลงมาเกิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน นรกเปรตวิสัย หรือว่ามนุษย์ล้วนแล้วแต่สามารถตายและไปเกิดได้นะคะ ในภพภูมิของเทวดาซึ่งยังมีความเสี่ยงอยู่เพราะยังไม่ได้อริยภูมิ แต่การอวตารของเทพนะคะ อันนี้ก็จะพูดในลักษณะ ใครเคยดูเรื่องรามเกียรติ์บ้าง พระรามกับพระนารายณ์นะคะ ก็คือร่างอวตารนะคะ ก็คือพระรามเนี่ยก็คือร่างอวตารของพระนารายณ์นะคะ เป็นการอวตารมาเพื่อจะมาปราบทศกัณฐ์นะคะ มีหน้าที่ในการลงมาเกิดนะคะ แต่ไม่ใช่จุติแบบเทวดานะคะ เรียกว่าร่างอวตารคือร่างของพระนารายณ์ก็ยังอยู่ประทับอยู่ที่เดิมนะคะ แต่ว่าการมาเกิดคือการแบ่งญาณแบ่งดวงจิต หรือว่าการแบ่งพลังงานบุญเสี้ยวหนึ่งเนี่ยนะคะ นิดหนึ่งเพื่อลงมาเกิดเป็นพระนารายณ์ แล้วก่อนที่ท่านจะมาเป็นพระนารายณ์ท่านก็อธิษฐานว่าไม่ว่าทศกัณฐ์จะมีกี่หน้ากี่มือก็แล้วแต่ แต่ท่านน่ะจะเป็นมนุษย์ธรรมดา ซึ่งจะสามารถปราบทศกัณฐ์ได้ นั่นก็คือคำอธิษฐานจิต ซึ่งมนุษย์ธรรมดาสามารถชนะยักษ์ได้นะคะ ก็เป็นเรื่องของบุญบารมีที่ท่านอธิษฐานมานะคะ เพื่อทำหน้าที่นี้ ส่วนระดับพระนารายณ์ลงมาทำหน้าที่นี้ ก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดา เทวดาหรือบริวารของท่าน ลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะคะ ที่บูชาท่าน ก็ลงมาเพื่อช่วยท่านปราบทศกัณฐ์เพื่อสร้างบารมีเช่นกัน ก็ถ้านับว่าท้องฟ้านะคะ เทวดาทั่วท้องฟ้าเนี่ยก็ลงมาเนี่ยเกินครึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาช่วยพระนารายณ์นะคะ ก็การเกิดของสมุนของท่านแต่ละพระองค์ก็ไม่ธรรมดานะคะ อย่างยักษ์นะคะที่เป็นยักษ์หมอดูเนี่ยนะคะ มีมีศาสตร์ทางโหราศาสตร์เนี่ย พิเภกนะคะ พิเภกเนี่ยก็ถือว่าเป็นบริวารของพระศิวะนะคะ ลงมาเกิดเพราะพระศิวะบัญชานะคะ สมัยนั้นท่านเป็นเวสสุยานเทพบุตรนะคะ เวสสุยานเทพบุตร แล้วก็ได้แว่น คือแว่นตาก็คือแว่นทิพย์นะคะ คือญาณที่จะสามารถรู้ได้ทั้งสามโลก รู้อดีต อนาคต แล้วก็สามารถที่จะทำนายทายทักได้อย่างแม่นยำ แล้วแว่นวิเศษเนี่ยก็ ติดอยู่ที่ตาขวาค่ะ ลงมาเกิดพร้อมกับของวิเศษที่ตาขวา มีความสามารถพิเศษเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ ดูได้ถึงอนาคตนะคะ และก็อดีต ฉะนั้น ก็เป็นเรื่องที่เป็นหน้าที่นะคะ ที่บอกว่าหมอดูเนี่ยจะโดนวิบากกรรม ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พี่เพกไม่โดนนะคะ เพราะว่ามาเกิดเพราะหน้าที่แล้วก็มีของวิเศษติดตัวมา ตึ้งก็คือ แว่นของพระอิศวรนะคะ แว่นวิเศษ ส่องได้ทั้งสามโลกธาตุ <laughs> ส่วน พระลักษณ์นะคะ ก็จะเป็นร่างอวตารของ พระยาอนันตนาคราชนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสังนะคะ ซึ่งไม่ธรรมดาก็คือการเกิดของเขามาพร้อมกับอาวุธพระนารายณ์ก็คือสังนะคะ สังก็คือสามารถเป่าก็ได้ แล้วก็รดน้ำก็ได้ ก็คือสามารถปราบปรามอริราชศัตรูได้นะคะ ด้วยพลังบุญพลังทิพย์ของท่านนะคะ ส่วนพระพจน์นะคะ ก็เป็นจักรแก้วอวตารของพระนารายณ์นะคะ ส่วนพระสัตตรุษก็คือคทาเทพนะคะ เป็นคทาเป็นอาวุธของพระนารายณ์ ก็ลักษณะดวงจิตก็คือเป็นดวงจิตของพระนารายณ์นะคะ แล้วก็มีอาวุธของท่านมาด้วย ก็คือร่างอวตารของพระนารายณ์ทางนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการอวตารแบบจุตินะคะ แล้วการเกิดเนี่ย ก็บอกว่า ไม่ว่าจะเป็นบรรดาหนุมาน หรือว่า อีกองค์หนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ชมพูพานนะคะ ที่เป็น ทหารเอกนะคะ ซึ่งมีความสำคัญในเรื่องของ แพทย์ทหารนะคะ ชมพูพานเนี่ย เกิดมาจากเหงื่อใครของพระศิวะนะคะ ก็เทียบได้แล้วก็คือร่างอวตารของพระศิวะ หรือว่า ร่างที่เอามาบำเพ็ญหรือเหมือน เหมือนพลวะไพรวะนะคะ ซึ่งเกิดมาจากเส้นผมของพระศิวะ หรือว่า บุตรชายของท่านชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แต่ว่าเกิดมาจากตาที่สาม ขณะขณะที่ตาที่สามเปิดเนี่ย แล้วมีการเกิด ของลูกของท่านองค์นี้ซึ่งค่อนข้างจะดุร้าย เพราะว่าเกิดมาจากตาที่พิโรธของพระอิศวรนะคะ ชมพูพานเนี่ย เป็น ทหารแพทย์แพทย์ทหารนะคะ ซึ่งมีความชำนาญเกี่ยวกับสมุนไพรไทยนะคะ ซึ่งเป็น เกี่ยวกับสมุนไพรรักษาได้หมด แล้วก็เขาจะรู้ตัวยานะคะ ว่าต้องรักษาอะไรใครยังไง เทียบได้ว่าก็คือยังไงก็ชนะนะคะศึกนี้ไม่ว่าจะเป็นหมอหรือว่าโหราศาสตร์ซึ่ง ซึ่งพระอิศวรเนี่ย สั่งให้ไปเกิดนะคะ เป็นพี่น้องของทศกัณฐ์คือเข้าไปล้วงความลับว่างั้นเถอะ เสร็จแล้วก็มาอยู่กับพระรามนะคะ มาคอยบอกคอยสอน แล้วก็แนะวิธีที่จะลบเข้าไป แต่ละด่านต้องเจออะไรบ้าง เพราะว่า พระรามเนี่ยไปทำศึกหนัก ซึ่งต้องต่อสู้กับทศกัณฐ์นะคะ ซึ่งมีความเก่งกาจมาก คือในสมัยก่อนเนี่ย ทศกัณฐ์เนี่ยเขาถือว่าเป็น ลูกศิษย์ที่แบบว่า ศรัทธาพระอิศวรมาก คือเขาจะบูชาแล้วก็คือ บูชาแล้วก็บำเพ็ญเนี่ยจนได้รับพรจากพระอิศวร แต่ว่าความเป็นอสูรกายคือมีความที่เจ้าเล่ห์มาก การขอพรของเขาเนี่ยทำให้เกิดความเดือดร้อนทั้งสามโลก เพราะความโลภและความเจ้าเล่ห์ของเขาทำให้ พระรามนะคะ ต้องมาปราบเป็นเรื่องของการอวตารของพระนารายณ์นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ การที่เราเข้าไปรู้เรื่องของเทพเทวดาหรือว่าประวัติศาสตร์วรรณคดีเนี่ย มีส่วนจริงไหมก็บอกว่ามีส่วนจริง เพราะว่าอันเนี้ยเป็นตำราของพราหมณ์นะคะ ซึ่งมีการจดบันทึกกันไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาสตร์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูหรือพระพุทธศาสนาล้วนแล้วแต่มาเป็นเรื่องเล่าและจดบันทึก ซึ่งตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แต่หลายๆคนเล่ามาก็ต้องเอามาพิสูจน์กันนะคะว่ามีเนื้อความหรือว่าสถานที่อะไรเงี้ย อย่างพระพุทธเจ้าก็ยังสามารถสืบกันได้ใช่ไหมคะ สองพันห้าร้อย ปี ก็ยังเจอกับ ต้นโพ สถานที่ที่ปรินิพพานตรัสรู้ แล้วก็เมืองเก่าๆที่พระพุทธเจ้านั้นได้ประสูติ ก็ต้องไปติดตามหรือว่าเกี่ยวกับสารคดีนะคะ เข้าไปดูก็จะรับรู้ได้ แต่เรื่องของการเกิดของพระรามหรือว่าศาสนาฮินดูเนี่ยมีมายาวนานนับพันพันปี บอกว่ายาวนานกว่า วัฒนธรรมของอียิปต์ก็ อียิปต์นี่ก็ สามพัน สี่พัน ปีนะคะ อันนี้ก็เป็นหมื่นหมื่นปี เพราะว่าเรื่องของ พราหมณ์ฤาษีหรือว่าการแสวงบุญเนี่ยมีมาอย่างยาวนานนะคะ ในลัทธิต่างๆ ศาสนาพุทธก็ถือว่ามาที่หลังเขาในเรื่องของการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงญาณหรือว่าการเข้าไปรับรู้ความเป็นทิพย์เนี่ย ฤาษีอ่ะเขาสามารถทำได้ติดต่อกับเทพพรหมเทวดาเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเลย ก็อันนี้ก็ การสื่อสารของเทพเทวดา หรือว่าการบอกเล่าของเทวดาจากการปฏิบัติธรรมหรือเข้าสมาธิเข้าฌานเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาของพวกฤาษี แล้วสมัยนี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ร่างทรงหรือว่าการสื่อจิต การรู้วาระจิต การเข้าสมาบัติแปด การเข้าฌานสี่แล้วรับรู้วาระจิตของผู้อื่น อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่ผู้ที่ฝึกสมาธิเข้าถึงจิตบริสุทธิ์หรือว่าความละเอียดความเป็นทิพย์ก็จะสามารถสัมผัสเรื่องความเป็นทิพย์ในภพภูมิต่างๆได้ ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ ขอจบคลิปนี้ค่ะ